ห้าสิบเจ็ด เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งเรียงลำดับจากน้อยไปหามากดังนี้นะครับอ่า แล้วถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเก้านะครับมีข้อมูลมีค่าเฉลี่ยแน่นอนครับแน่นอนมันต้องใช้สูตรนี้แน่นอน x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เหมือนเดิมถูกไหมลองแทนค่าเข้าไปซิเรารู้ว่า x bar เท่ากับเก้านะครับ sigma x ครับ a มีทั้งหมดกี่ตัวสามตัวนะครับบวกกันก็ได้ สาม เอ b มีสามตัวบวกกันก็ได้ สาม บี c มีสองตัวครับเอา c บวก สอง c ได้ สาม c โดยที่ n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับแปดถูกไหม นะ n เท่ากับแปดดังนั้นนะครับตรงนี้นะครับ น้องก็จะได้ว่าอะไรเอ่ย สังเกตสามเนี่ยมันดึงตัวร่วมออกมาได้ นะสามนะครับหารตลอดทั้งสมการฝั่งซ้ายตรงนี้จะเหลือสาม แปดเนี่ยหารอยู่พี่ย้ายขึ้นไปคูณได้ยี่สิบสี่ เท่ากับ a บวก b บวก c แล้วเขาบอกอะไรอีกเขาบอกว่าพิสัย เท่ากับมัธยฐาน พิสัยเนี่ยมันคืออะไรครับ พิสัยคือ x max x max คือค่า x ที่มีค่ามากที่สุดลบกับ x min ถูกไหม โจทย์เนี่ยมันเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากอยู่แล้วนะครับน้องก็เอา x max ลบ x min ได้เลยค่าที่มากที่สุดคือ สอง ซี ลบที่ค่าที่น้อยที่สุดคือ a นะนี่คือค่าพิสัยแล้วมันเท่ากับมัธยฐานถูกไหมมัธยฐานหายังไงครับตำแหน่งมัธยฐานอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ หาจากสูตร n บวกหนึ่งส่วนสอง n มีแปด บวกหนึ่งส่วนสองนั่นคือเก้าส่วนสองเท่ากับ สี่จุดห้า นะเท่ากับ สี่จุดห้า แสดงว่าค่ามัธยฐานเนี่ยมันอยู่เหลื่อมระหว่างตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่ห้าถูกไหมครับวิธีหาค่ามัธยฐานคือนำตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่ห้ามาบวกกันหารสอง เท่ากับ b บวก b ส่วนสองตรงเนี้ยได้ สอง บี ส่วนสองตัดกันก็เหลือ b อยู่ดีนะครับพี่ได้อีกสมการออกมานั่นคือ สอง ซี ลบ a เท่ากับ b หรือถ้าพี่จัดรูปใหม่มันคืออะไรครับมันคือ a บวก b เท่ากับ สอง ซี ถูกไหม นะ พี่นำ a บวก b เท่ากับ สอง ซี เนี่ยให้ตรงนี้เป็นสมการที่หนึ่งตรงนี้เป็นสมการที่สองพี่รู้ว่า a บวก b เท่ากับ สอง ซี พี่นำไปแทนค่าในหนึ่งนะครับ จะได้สมการใหม่ออกมาว่าอะไร นะ ยี่สิบสี่เท่ากับ a บวก b เนี่ยมันเท่ากับ สอง ซี พี่แทนค่าเข้าไป สอง ซี บวก c ตรงนี้ได้ สาม ซี ดังนั้น c เดียวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย c เดียวเท่ากับแปดนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับน้องต้องหาค่า a กับค่า b ออกมาใช่ไหมแต่ลองสังเกตไอ้สิ่งที่โจทย์ถามหาสิถ้าพี่จัดรูปใหม่มันคืออะไรครับมันคือ c พี่ดึงลบออกมานะครับในวงเล็บจะเหลือ a บวก b แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง เรารู้ค่า c เรารู้ค่า a บวก b a บวก b เท่ากับ สอง ซี ถูกไหมนั่นคือ a บวก b เท่ากับ สอง คูณด้วย แปด เท่ากับ สิบหก น้องก็นำค่านะครับที่ได้นี่แหละไปแทนในสิ่งที่โจทย์ถามหา จากตรงนี้นะครับค่า c คือ แปด ลบ a บวก b คือ สิบหก ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นคือลบแปดยกกำลังสองนั่นเองนะครับค่าที่ได้เท่ากับ หกสิบสี่ จบ ห้าสิบเจ็ด ตอบ สาม